หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอ่าวันนี้ <coughs> เราเปลี่ยนยูนิฟอร์มกันแล้วนะคะ ขออำลาสีแดงไปชั่วคราวนะคะเดี๋ยวเรามาเอาสีน้ำเงินแทนนะคะสีน้ำเงินสีแห่งโชคลาภนะคะสีแห่งความเขาเรียกว่า สีที่เรียกเงินเรียกทองอ่ามาแล้วค่ะนะคะ วันนี้อาจารย์รุ้งนะคะจะมาขอพูดถึงเรื่อง ของวัตถุมงคล ประจำปีเกิดของแต่ละท่าน พกไว้เพื่อดึงดูดโชคลาภดึงดูดพลังงานด้านดีแต่อาจารย์ไม่ได้ขายนะคะอาจารย์เพียงแค่บอกและแนะนำ บางท่านถามว่าของเก่ามีใช้ได้ไหม ใช้ได้หมดเลยใครบอกของเก่าฉันมีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปซื้อใหม่ไม่ต้องไปบูชามาใหม่นะคะ เก็บไว้ใช้ เก็บไว้พกนะคะเพื่อขวัญและกำลังใจ ของแต่ละท่านอ่านะคะคือเขาเรียกว่าฮึกเหิมฮึกเหิมนะคะอย่างน้องที่ถ้าเราได้ดูข่าวเนาะ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุใหญ่ที่โคราชนะคะสามไร่สามแชร์กันเลยค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้ง ว่าแต่ละปีแต่ละท่าน ต้องพกอะไรบ้าง ชวดฉลูขานเถาะมโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลอ่านะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยอ่าวันนี้ทันไลฟ์สดไลฟ์ช่วงเวลานี้ค่ะ นะคะไลฟ์ทุกวัน นะคะช่วยกดสามไลค์สามแชร์ค่ะ เทคนิคดีๆข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี กันระยานิมิตรกันทุกวันค่ะ อ่าเมื่อวานฮานอยของเราก็เด้งๆแตกๆรวยๆกันไปท่านใดบอกว่าอยากได้แนวทางนู้นแนวทางนี้ กดเข้าห้องได้เลยพิมพ์ปีเข้ามาได้เลยค่ะเกิดปีไหนนะคะพิมพ์ปีแล้วกดว่าสุดปังตามด้วยคำว่าสุดปังเว้นวรรคนิดนึงเพราะเดี๋ยวสุดปัง จะไม่ขึ้น เลขไอตัวหนังสือสีชมพู นะคะอ่ะทักทายกันได้เลยค่ะกดปีเข้ามาแล้วกดคำว่าสุดปัง สุดสวยไม่ต้องกดนะคะสุดสวยไว้ให้จันรุ้งใช้นะคะแล้วก็กัลยาณมิตรใช้สุดรวยไม่ต้องกดนะคะเอาไว้ให้พวกเราใช้กันอ่านะคะกดสุดปังหรือกด G ตัวเล็กกับ G ตัวใหญ่ก็ได้จอค่ะนะคะอ่า ขอบคุณทุกคนเลยนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เรามารวมพลังกันนะคะปีจอค่ะอ่าหลายๆคนบอกว่าแม่มันมีปีชงปีอะไรไหมคือมันเป็นของศาสตร์คนจีนเนาะแต่คนไทยเรามันไม่มีชง นะคะ ถ้าปีนี้ถ้าเต็มๆก็คือปีละกา นะคะละกา ชนเขาเรียกว่าชงกระเทาะตามความเชื่อของคนจีนแต่เราก็เขาเรียกว่าก็ลองสังเกตดวงตัวเองว่าเอ่อ มันมีสิ่งอะไรที่ยากลำบากขึ้นไหม เพราะว่าคนไทยเราไม่มีปีชง นะคะก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งที่เราเขาเรียกว่าเป็นการผสมผสาน หลายเชื้อชาตินะคะเข้ามารวมอยู่ในประเทศไทยเราอ่าคนไทยเรารับทุกวัฒนธรรมค่ะ กดกันเข้ามาได้เลยอ่าสุดปังปีมะแม่ค่ะกดปีเข้ามาได้เลยค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่อาณาจักรของความร่ำรวยอ่าใครไม่รวยเรารวย คำว่ารวยอย่าพูดเบาให้พูดแรงๆ เพื่อดูดมาดูดมาดูดเข้ามานะคะอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะพี่ประพินนะคะอ่ะดาวห้าสิบดวงขอบคุณค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยปีใหม่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้รับทรัพย์รับโชคเงินไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางค่ะ สาธุอ่านะคะคือไม่ได้ให้พรปีใหม่พี่เพราะว่าเห็นไม่ได้เห็นพี่นานนะคะอ่ะสามไลค์สามแชร์กันเข้ามาได้เลยนะคะเรียกได้ว่าพร้อมแล้วค่ะนะคะอ่าเรามาชมกัน วันนี้นะคะ ว่า เขาเรียกได้ว่าเราจะพกอะไรดีนะคะเพื่อที่จะความสบายใจอ่าอย่างที่อาจารย์พูดเนาะว่าอะไรนะน้องที่เกิดอุบัติเหตุที่ว่ามาสิบสองท่านนะคะแล้วรอดหนึ่งท่าน เขาบอกว่าเขาแขวนท้าวเวสสุวรรณ อ๋อไปเที่ยวอีสานมาสองอาทิตย์โอ้ยเนาะไปเที่ยวไหนเนาะ เพราะอาจารย์เป็นคนโคราชนะคะ อ่ะเขาใหญ่หนาวบอแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าอีสานหนาวเนอะนะคะเดี๋ยวอาจารย์บอกได้เลยนะคะ อีสานหนาวมากนะคะ อาจารย์ก็งงว่าทำไมอยู่ดีหนาวอีกแล้วนะคะ อ่า มาเลยค่ะนะคะ อ่า นะคะวันนี้นะคะถ้าท่านใดมีใครเกิดปีชวดบ้างไหม นะคะปีชวดนะคะชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงพิมพ์กันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ เราเรียกได้ว่าเรามาพกของมงคลประจำกายเราเพื่อความเป็นสิริมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะเป็นตัวดึงดูดพลังงานที่ว่าโอ้ยไม่เคยถูกหวยไม่เคยเลยเบอร์เลยนะคะอามีปีช่วยรายงานตัวแล้วค่ะ ลองดูนะคะสิ่งที่จะลุงให้ลองทำคือลองไปเลยแต่หลายๆคนบอกว่าชอบที่แม่แนะนำให้ท่องบทสวดพระมหาจักรพรรดิ คาถามหาคาถาเงินล้านนะคะเจ้าแม่กวนอิมสามบทนี้ก็พอเพียงแล้วนะคะสำหรับการเสริมมงคลตอนเช้าแต่งตัวอาบน้ำไปทำงานเปิดทิ้งไว้ทั้งบ้านให้ดังทั้งบ้านเลย เพราะอาจารย์เปิดฟังเช้าเย็นนะคะคือเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วสบายใจนะคะอ่า อ่าแฟนเหมือนกันเลยค่ะอ่าท้าวเวสห้าหกปีแล้วปู่มีแต่ให้ค่ะอ่า นี่แหละเขาเรียกว่าแรงศรัทธาต่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะคะอย่างอาจารย์ไปไหว้ที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะคนไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณเยอะมากนะคะไปถวายดอกไม้แดงน้ำแดงนะคะให้กับท่านเพื่อขอพรปีใหม่อ่ะปีมะโรงค่ะปีมะอาปีมะโรงรายงานตัวแล้วนะคะสำหรับปีชวดนะคะปีชวดเนี่ยบอกเลยว่าให้พกเขาเรียกว่าน่าจะมีเนาะเต่าค่ะนะคะเต่า เต่าหัวมังกรหรือเต่าเฉยๆก็ได้นะคะปีชวดเนี่ย ของวัตถุมงคลที่เสริมดวงคือเต่านะคะเต่าก็คือจะช่วยในเรื่องของสุขภาพค่ะ จะทำให้คนที่เกิดปีชวดเนี่ยที่มีเขาเรียกว่าดวงชงบ้างนะคะให้พกเต่านะคะเต่าเล็กๆไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ search Lazada ก็ได้นะคะอ่าเต่าวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พกกันไว้นะคะเพื่อจะทำให้คนปีชวดสุขภาพแข็งแรงนะคะอ่านะคะแต่ถ้าเต่าหัวมังกรจะช่วยเสริมโชคเสริมลาภค่ะ อ่านะคะเลือกเอาจะเอาเต่าหัวมังกรเลยก็ได้นะเพราะว่าอะไรได้ได้ทั้งเรื่องสุขภาพได้ทั้งเรื่องโชคลาภได้ทั้งเรื่องอ่าเขาเรียกว่าอ่าโชคลาภหรืออาจารย์จะไปฮ่องกงนะคะไปไหว้พระแม่กวนอิมไปไหว้ ศาลเจ้าอะไรนะแชกุง แชกงนะคะซึ่งขึ้นชื่อลือนามว่าศักดิ์สิทธิ์ตรุษจีนที่ผ่านมาอาจารย์ดูดูคลิปนะคนหลั่งไหลไปไหว้ศาลเจ้าพ่อแชกงเยอะมากนะคะเพราะทุกคนขอแล้วสำเร็จ อ่านะคะท่านใดอยากจะบอกว่าแม่งั้นขอเช่าวัตถุมงคลมาฝากด้วยก็ได้นะคะเพราะที่ศาลเจ้าแชกงที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีแก้ให้ทุกอย่างเลย นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้จะไปไหว้ขอพรพระแม่กวนอิมนะคะหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่บนเขานะคะแล้วก็ศาลเจ้าแชกง รับรองจะเอาความเฮงความปังมาฝากทุกท่านค่ะ และเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าใครอยากได้อะไรแจ้งได้เลยนะคะรับหิ้วให้แล้วกันนะคะที่ศาลเจ้าแชกงอาจารย์เคยไปมาแล้วเขาจะมีวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องเสริมดวงแก้ปีชง ให้ทุกคน ได้บูชากัน นะคะท่านใดอยากได้อะไรแจ้งได้เลยเดี๋ยวก็ตอนวันไปอาจารย์จะถ่ายรูปลงเฟซให้ใครอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยนะคะเพื่อเขาเรียกว่าเรียกขวัญและกำลังใจนะคะและเขาเรียกว่าให้ทุกคนสบายใจว่าเรามาจากของจริงของแท้จากฮ่องกงอ่านะคะอ่ะต่อเลยค่ะปีฉลูค่ะนะคะปีฉลูเนี่ยให้หาก้อนทองก้อนทองหาง่ายเนาะร้านขายเขาเรียกว่าสังฆภัณฑ์ร้านขายตีจู้ร้านขายกระดาษที่บ้านเรามีเยอะแยะมากมายเลยก้อนทองที่เราไหว้องค์ตีจู้นี่แหละนะคะให้เอาไว้ที่บ้านให้พกติดตัวนะคะยิ่งถ้าใครได้ก้อนทองแท้ๆที่เล็กๆอ่ะหนึ่งบาทสองบาทก็ได้พกไว้ยิ่งดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูค่ะอ่าพี่ประพินเกิดปีฉลูสามไร้สามแชร์เลยนะคะจะทำให้เสริมความร่ำรวยนะคะมั่งมีเงินทองค่ะอ่าสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะให้ไปหาก้อนทองนะคะ ก้อนทองจริงยิ่งเลิศนะคะก้อนทองปลอมก็ได้นะคะแต่ให้เป็นสีทองเหลืองอลามเลยนะจะทำให้ชาวปีฉลูการเงินมั่งคั่งค่ะ อ่าต่อเลยค่ะ ปีขานค่ะนะคะ ปีขานให้ไปหาหมูค่ะ หมูก็มีเยอะแยะร้านขายวัตถุมงคลหรือร้าน ขายเขาเรียกว่าอะไรนะขายของฝากนะคะหมูหมูตัวไหนเท่าตัวใหญ่ก็ได้นะคะหรือหมูออมสินก็ได้นะอ่าหลายๆคนบอกว่ามีหมูออมสินได้ไหมแม่ได้หมดค่ะ นะคะให้หาหมูออมสิน เอ้ยหมูเฉยๆไม่ต้องหมูออมสินหมูหยกหมูอะไรก็ได้นะคะ เอามาไว้ที่บ้านอ่านะคะหมูจะเสริมความมั่งคั่งค้าขายร่ำรวยให้กับคนที่เกิดปีขานค่ะนะคะอ่าความอุดมสมบูรณ์เขาเรียกว่าความบริบูรณ์ให้ชาวปีขานนะคะอ่าได้แล้วนะปีอ่าเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้นะคะ ปีชวดนะคะอ่าปีชวดเนี่ยนะคะอาจารย์บอกแล้วว่าเต่าเต่ามังกรยิ่งดีนะคะ ปี ชวดฉลูฉลูก้อนเงิน อ่าก้อนเงินก้อนทอง ปีฉลูหมูค่ะอ่านะคะได้ละปีเถาะค่ะปีเถาะนะคะ ใครเกิดปีเถาะมีไหมเนาะอ่ะสามไลค์สามแชร์เลยค่ะนะคะสามไลค์สามแชร์เลยปีเถาะเนี่ย ให้หากิเลนกิเลนก็หาง่ายหาไม่ยากค่ะกิเลนก็ร้านขายวัตถุมงคลร้านขายเอ่อพวกสังฆภัณฑ์พวกตีจู้จีนมีอยู่แล้วค่ะสำหรับกิเลนนะคะกิเลนนี่จะเป็นเขาเรียกว่าสัตว์ในป่าหิมพานต์นะคะจะทำให้คนที่เกิดปีเถาะเนี่ยจากที่เขาเรียกว่าลำบากยากเข็ญนะคะคือจะ เสริมพลัง เรียกโชคลาภให้กับพี่น้องชาวปีเถาะค่ะนะคะแล้วก็ขออะไรได้สำเร็จดังปรารถนา ให้ไปหากิเลนนะอ่าบางคนบอกว่ากิเลนคืออะไรแม่นะคะกิเลนก็คือตัวเป็นม้าหัวเป็นมังกร นะคะเราเรียกว่ากิเลนบอกเขาเลยว่าหากิเลนทุกคนรู้จักอยู่แล้วเป็นสัตว์ในป่า หิมพานต์อ่านะคะอ่าได้แล้วนะคะชวดฉลูขานเถาะต่อไปมะโลงค่ะนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะโลงอ่านะคะอ่าปีฉลูเอาหมูค่ะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะคะมีพลังในการดึงดูดโชคลาภให้กับพี่น้องชาวปีฉลูอ่านะคะสามไร้สามแชร์ค่ะนะคะ อ่ะต่อเลยค่ะปีมะโลงค่ะ นะคะอ่าปีขานนะคะเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วปีขานเนี่ยก็คือให้หาหมูนะคะหมูไว้ที่บ้านก็ได้หมูออมสินหมูเอ่อที่เขาขายเป็นคู่ๆนะคะหรือหมูเอ่อ หมูเป็นตัวไม่ต้องนะอ่าเอาหมูเล็กๆก็ได้นะคะเราสามารถหาได้เลยขอแน่ขอนอยได้ค่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะไลฟ์นอยเมื่อวานนอยของเราเกือบแตกสามตัวอาจารย์ให้ศูนย์ศูนย์สองออกเจ็ดศูนย์สองเสียดายอยู่นะคะอ่ะแต่ไม่เป็นไรกดเข้าห้องได้เลยบ้านเทพกันนะคะอ่ะต่อเลยค่ะนะคะสำหรับปีมะโรงนะคะหารูปภาพนะคะที่เป็นรูปปลาก็ได้หรือเป็นตัวปลาเป็นโลหะเป็นทอง เป็นอะไรได้หมดเลยหรือจะเอาปลาจริงๆมาเลี้ยงในเล็กๆอ่ะกล่องเลี้ยงปลาเล็กๆก็ได้นะคะสำหรับชาวปีมะโรงให้หรือพกเขาเรียกว่าสายสร้อยน่ะที่มีรูปปลาก็ได้นะคะเป็นรูปปลาเป็นอะไรเงี้ยไว้พกติดตัวอ่านะคะเดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์จะไปลงในช่อง YouTube อาจารย์รุ้งแปดแปด Channel ด้วยนะคะสามารถเข้าไปชมติดตามช่อง YouTube ได้อีกอ่ามาได้เลยค่ะนะคะปลาเนี่ยจะเสริมความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บให้กับชาวพี่น้องปีมะโลงค่ะ อ่าต่อเลยนะคะ มะเสงค่ะ อ่ามีคนเกิดปีมะเสงบนอเนี่ยอ่าเดี๋ยวมะเสงก่อนสามไลค์สามแชร์เด้อจ้านะคะเป็นค่าครูวันนี้นะคะเป็นค่าครูกันวันนี้จะหนึ่งปีละกาเดี๋ยวรอแป๊บจ้ะนะคะ อ่าต่อเลยค่ะปีมะเสงนะคะแพะค่ะ อ่าแพะก็หาง่ายบางคนบอกว่าไปหาแพะตามร้านขายของตกแต่งบ้านก็มีนะหรือแพะตัวเล็กๆก็ได้นะคะหรือแพะที่เป็นจี้ห้อยก็ได้เนี่ยค่ะแพะห้อยอย่างนี้นะคะอ่ะใครอยากได้อะไรนะคะเดี๋ยววันที่เก้ากุมภาพันธ์อาจารย์ไปไหว้เจ้านะคะอ่าแชร์กงที่ฮ่องกง เดี๋ยวจะไปขอพรแล้วอาจารย์จะลงรูปให้ใครอยากได้อะไรนะคะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จัดให้ค่ะนะคะรอใจเย็นๆนิดนึงเอามาจากแหล่งเลยนะคะศาลเจ้าแชกงนะคะพระแม่กวนอิมเจ้าพ่อใหญ่สามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำฮ่องกงเดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้อ่านะคะอ่านะคะได้แล้วนะคะแพะกับกวางนะคะแพะกับกวางเนี่ยแพะก็คือเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของอ่าความโชคดีนะคะอ่านะคะเรียกได้ว่าถ้าพี่น้องชาวปีมะเสงนะคะมีแพะหรือกวางไว้นะคะจะเสริมเรื่องโชคดีดึงดูดเรื่องการค้าขายค่ะ การค้าขายคล่องใครที่เกิดปีมะเสงบอกติดติดขัดขัดอ่าณภาวดีบอกรอได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์เดินทางแล้วอาจารย์ถ่ายรูปลงหน้าเพจให้เลยนะคะเดี๋ยวผ่านการแบบว่าปลุกเสกมาจากฮ่องกงเลยนะคะ ต่อเลยค่ะนะคะ ดึงอ่าคนปีมะเสงนะถ้าบอกปีนี้ดวงดีนะ แต่จะเสริมด้วยแพะกับกวางอีกนิดนึงก็ยิ่งโชคดีนะยินดีด้วยค่ะกับชาวปีมะเสงนะคะที่จะทำให้ท่านปังปังยิ่งขึ้นยิ่งรวยยิ่งเฮงนะคะหาแพะกับกวางเล็กๆใครเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านขายข้าวเปิดร้านขายอะไรก็ช่างนะ คนที่เกิดปีมะเสงลองไปหารูปปั้นแพะกับกวางหาง่ายสวยด้วยนะคะอย่างบ้านอาจารย์นะก็มีรูปกวางนะสวยมากเลยเดี๋ยวอาจารย์เอาให้ดูนะคะอ่า อ่าเห็นกวางไหมคะ นะคะเดี๋ยวอาจารย์เอาให้ดูสวยมากนะคะเผอิญว่าอาจารย์ลุงเนี่ยมีน้องปีเตอร์แกเกิดปีมะเสง และอาจารย์มีกวางอยู่แล้วนะคะก็ทำให้เสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภให้กับคนที่เกิดปีมะเสงนะคะนี่นะคะกวางน่ารักน่ารักนะคะอินเด็กก็ได้นะนี่อย่างเงี้ยของอาจารย์จะเป็นกวางตัวใหญ่เลยอ่านะคะหลายๆคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์อยากได้ค่ะนะคะนี่ มันตัวใหญ่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็พกใหญ่ๆนี่แหละค่ะนะคะอาจารย์จะมีประดับไว้ที่บ้านนะคะเพราะอาจารย์ก็จะประดับตามปีเกิดของแต่ละคนที่เกิดในบ้านอาจารย์ก็มันก็คือทำให้เราราบรื่นครอบครัวอุดมสมบูรณ์ครอบครัวแบบว่าเขาเรียกว่ามีอุ่นไอของความรักละมุนละม่อมน่าอยู่นะคะใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่อาจารย์รุ้งเชื่อนะคะมันไม่เขาเรียกว่าโอ๊ยขอบคุณค่ะสมปองคือมันไม่ได้แพงไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเรานะคะเราทำได้อะไรเราทำอาจารย์พูดเสมอเรื่องอย่าเหลือบากกว่าแรงอย่าทำแล้วลำบากตัวเองนะคะอ่ะต่อเลยค่ะนะคะ เราได้ครึ่งปีกันแล้วเนาะอ่ะ เอางี้ดีกว่าเหลืออีกครึ่งปีไว้ต่อวันพรุ่งนี้ นะไว้ต่อวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะไปลง YouTube ไว้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็น อี พี สองสำหรับท่านที่เกิดหลังจากปีมะเสงไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับเลขมงคลนิเคอิกันได้เลยนะคะท่านใดบอกว่าอยากมีโชคมีลาภกดเข้าบ้านแนวทางอาจารย์รุ้งเทพกันได้เลยนะคะอาจารย์วางให้ทั้งวันค่ะอ่าเดี๋ยวอาจารย์เอานิเคให้นะคะนิเคบ่ายวันนี้ช่วงนี้หุ้นหยุดนะคะอมราหวัดดีค่ะ อาจารย์เป็นปลาทองได้หมดเลยปลาอะไรก็ได้ปลาเงินปลาทองนะคะปลาอะไรก็ได้ค่ะอ่ะเราไปรับโชคกันค่ะรับเงินรับทรัพย์ดูอาจารย์รุ้งแล้วคุ้มค่ะนะคะวันนี้นี่เคบ่ายอาจารย์รุ้งให้สองกับห้านะคะสองกับห้าเจาะให้นะคะสองสาม อ่าสองสี่สองห้าสองหกแล้วก็สองแปดค่ะ ส่วนห้านะคะห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าศูนย์ค่ะอ่าแคปแคปเลยนะคะนี่เคบ่ายเข้าทุกวันค่ะนะคะนี่เคเช้านี่เคบ่ายเข้าตลอดเลยอ่ะต่อเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะปีจอเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์รุ้งมาให้ค่ะอ่ะเราได้ไปแล้วหกปีนะคะหกนักษัตริย์ที่เหลืออีกหกนักษัตริย์เราจะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ใครอยากได้แนวทางทั้งวันกดเข้าไปได้เลยค่ะบ้านอาจารย์รุ้งเทพกันค่ะสวัสดีค่ะ